เออ ทางนี้เคลียร์ ไปพวกเราไปเดินไปเดินไปเดินไป เดินไป <laughs> จะไปไหนกันยิงไม่ เดินไปเดินไปเดินไป จะไปไหนจ๊ะเออชิบหายแล้วกู
โอ้หวัดดีเป็นไง ไม่ ไม่ อืมอึดดีใช่ไหม
เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ว่าเราเดินไปว่าเราไปเอ้ยเอออย่าทำอะไรฉันเลยเราจะไปไหน
เดี๋ยวฉันไปทางเดี๋ยวฉันไปจัดการทางนี้ก่อน เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันอะไรล่ะ เรายิงมันเร็วอี อ้าวมันปล่อยอะไรก็ไม่รู้เราหนีแล้วเราหนีแล้วเออเอาช่วยกันด้วย
อืมทำอะไรอืมทำอะไร อุ๊ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
เออ สภาพรถถังเรา
เฮ้ย เหลือใจ